นักธุรกิจวัยรุ่นยุคใหม่ได้คิดหาแนวทางทำอาชีพเสริม ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ ปลูกผักสลัดปลอดสารพิษ 100% ดูแลทุกขั้นตอนการปลูกอย่างพิถีพิถันบนพื้นที่1ไร่เศษ ติดป่าต้นน้ำของอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา ซึ่งผืนป่าแห่งนี้จะกั้นพรมแดนไทยลาว มีความอุดมสมบูรณ์ทำให้ได้ผักสลัดที่เป็นความต้องการของตลาด มียอดการสั่งซื้อภายในจังหวัดและต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก
ส่วนตรงนี้ชื่อว่าบ้านขุนน้ำฟาร์มนะครับผมเราจะผลิตผักอินทรีย์ทั้งหมดนะครับตอนนี้เราจะเน้นผักสลัดแล้วก็พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่ใช้สารเคมีหมดเลยครับเราจะใช้แบบอินทรีย์ทั้งหมดมันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเรามี ต้นยางพาราเป็นแนวกันชนของสารเคมีแล้วก็เรามีแหล่งน้ำที่ธรรมชาติมาไหลมาจากภูเขานะครับผมเป็นน้ำธรรมชาติของป่าเลยครับผมปลูกผักไปแล้วประมาณ5รอบนะครับผมทุกๆรอบจะประมาณ30วันหนึ่งเราต้องบอกก่อนว่าผักเราใช้อินทรีย์ทั้งหมดนะครับดินเราปลูกในดินนะครับเราไม่ได้มีการปลูกแบบ ใช้สารเคมีเช่นปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยครับยาฆ่าหญ้าเราก็ไม่ใช้เลยนะครับทุกอย่างที่เราทำน่ะเราใช้น้ำหมัก ชีวภาพทั้งหมดปุ๋ยหมักทั้งหมดที่เราทำเองนะครับผมปุ๋ยพวกนี้มันสามารถไปเสริมสร้างให้ผักของเราอะครับอยู่ได้นานกรอบหวานนะครับแล้วก็หนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือความใส่ใจที่เรามีกับผักของเรานะครับเราจะไม่ให้ผักเราเครียดโดยการที่รดน้ำสม่ำเสมอครับผมเราขายในตลาดออนไลน์มากกว่าครับผมแล้วก็กิโลหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทตอนนี้มีทั้งในออนไลน์ในเชียงรายกรุงเทพเขาก็ทักมาบอกว่าสามารถส่งให้ได้ไหมแต่เราก็ยังตอบว่าตอนนี้ผักเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีมันโตไม่ทันอะไรเงี้ยครับผม เราก็เลยยังไม่สามารถป้อนตลาดที่มันกว้างขึ้นได้ครับ ลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วก็ติดใจบอกว่าเฮ้ยผักมันกรอบนะผักมันหวานนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผักเนี่ย พอไม่มีสารเคมีปุ๊บ ก็เป็นความต้องการของตลาดที่เขาต้องการเพิ่มขึ้นครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจผักปลอดสารพิษบ้านขุนน้ำฟาร์ม ติดต่อได้ที่นายรัชกฤษ ตันคำมูล 93 หมู่ 6 ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา หมายเลขโทรศัพท์ 094-659-3939 Line 094-659-3939 หรือที่ Facebook บ้านขุนน้ำฟาร์ม